โอเคนะครับ วันนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดไลฟ์นะครับ ก็เป็นการ discuss นะครับในเรื่องของ IELTS speaking นั่นเองเนาะแต่ว่า topic วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยก็จะเป็นในส่วนของจุดที่ทำให้เราพลาดนะครับในส่วนของคำศัพท์นะครับ คือก่อนอื่นเนี่ยต้องอธิบายก่อนอย่างนี้ คือเวลาเราไปสอบ IELTS เนี่ยเราต้องเออเตรียมตัวก่อนนะครับ ซึ่งคำว่าเตรียมตัวเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องดูว่าเออ grading criteria นะครับหรือว่า speaking evaluation เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งทีนี้เนี่ยพอเราเราพูดถึง speaking evaluation เนี่ยนะครับหนึ่งในสี่เนี่ยจะมีการเกรดในเรื่องของ vocab นั่นเองนะครับหรือว่าคำศัพท์นั่นเองเนาะคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ทีนี้เนี่ยคำถามก็คือว่าพอเราเราพูดถึงคำศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ยสิ่งที่เราต้อง remind ก็คือว่าวันนี้เนี่ยเราจะต้องพูดเกี่ยวกับความแตกต่างนะครับในคำศัพท์ที่เราจะต้องใช้เนี่ยในในส่วนที่เป็น speaking นะครับคือ speaking ต้องบอกไว้ก่อนว่าพอเราเราพูดถึงคำศัพท์เนี่ยมันจะต่างกับ written text นะครับก็คือภาษาเขียนกับภาษาพูดเนี่ยจะใช้คำศัพท์ที่แตกต่างกันนะครับความความหมายคือว่าพอเราเราเริ่มที่จะต้องเออใช้คำศัพท์เนี่ย key ก็คือว่าต้องเป็น simple และก็ easy to understand นะครับ keyword ของการคุยเอ่อคำศัพท์ที่เป็นเอ่อ IELTS speaking เนี่ยคือ easy easy to understand แล้วก็ simple นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดอะไรก็ตามแต่ที่มัน advanced เนี่ย เราจะไม่ได้ถูกใช้ใน speaking และ อันนี้จุด remind ข้อแรกเลยนะครับ เราต้องเออเข้าใจความแตกต่างระหว่างคำศัพท์ที่ใช้ใน speaking กับคำศัพท์ที่ถูกใช้ใน writing นั่นเองนะครับ คือถ้าเป็น writing เนี่ย เราต้องบอกไว้ก่อนว่าคำศัพท์ที่ถูกใช้เนี่ยจะต้องเป็น academic นะครับ จะต้องเป็นเขาเรียกว่าเป็นคำศัพท์ที่เราไม่ค่อยได้ถูกใช้ในการพูด แต่พอเราเป็น IELTS speaking เนี่ยคำศัพท์ที่เราใช้เนี่ยเราจำเป็นต้อง remind นิดนึงว่ามันจะต้องเป็นคำศัพท์ที่ถูกใช้ใน daily life หรือคำศัพท์ที่พูดไปแล้วเนี่ยมัน easy to understand นั่นเองโอเคไหมฮะ ทีนี้พอเราเรามาพูดถึง oral นะครับ หรือว่าด้วยความที่เจ้าตัว IELTS speaking เนี่ยมันมี สาม pattern นะครับสาม part และกันพูดง่ายๆนะครับก็คือ pattern แรกเนี่ยจะเป็น daily conversation ทั่วไป อันนี้ไม่ยากเพราะว่าเราพูดถึงเอ่อคำเอ่อเขาเรียกว่า daily life นะครับก็คือถามเกี่ยวกับ preference ถามเกี่ยวกับเอ่อข้อมูลทั่วไปนะครับชอบไม่ชอบ หรือว่าเคยทำอะไรศึกษาอยู่ที่ไหนอยู่ยังไงอะไรประมาณนั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่ point ในการที่เราจะใช้คำศัพท์ยาก เราก็ใช้คำศัพท์ทั่ว ๆ ไปนะครับ keyword ก็คือ simple และก็ easy to understand นะครับ แต่ในตัวที่สองเนี่ยเราจะพูดถึงในเรื่องของ mono storytelling ก็คือพูดง่ายๆคือว่าเราต้องมีการฝึกพูดนะครับคำศัพท์ที่ถูกใช้เนี่ยเอ่อต้องเป็น oral จริงๆนะครับ สมมุติว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้คำศัพท์ที่ยากเนี่ยเราก็ต้องเช็คนะครับว่าเฮ้ยเป็นคำศัพท์ที่ อ่าเป็นทรง academic หรือเปล่า หรือเป็นแค่คำศัพท์ที่เราจะถูกใช้ แต่ต้อง remind ว่าอย่างนี้นะครับ speaking part สองเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องใช้คำศัพท์ที่มีลักษณะปนกันไปนะครับ คือ สอง กับ สาม เนี่ย มันจะเป็นตัวเกรดระหว่าง บี วัน บี ทู นะครับ แล้วก็ ซี วัน ซี ทู อ่ะคอนเซปต์ง่ายๆ คือถ้าเราจะพูดถึงเอ่อคำศัพท์ที่ถูกใช้ใน บี วัน นะครับ ก็คือเป็นคำศัพท์ที่เราจำเป็นที่จะต้องสื่อสารออกไปปุ๊บ ก็คือเข้าใจได้เลยนะครับ เข้าใจได้เลยไม่ต้องมีการ imply meaning ไม่ต้องมีการใช้สำนงสำนวน อ่ะ คอนเซปต์ง่ายๆนะคำศัพท์ที่ถูกใช้ใน บี วัน เนี่ย จะเป็นคำศัพท์ general คำศัพท์ทั่วไป I went to the museum นะครับก็เป็น บี วัน ลักษณะนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น บี ทู เป็น upper intermediate คำว่า upper intermediate เนี่ย หรือว่าพูดง่ายๆคือ หก หกจุดห้า เนี่ย จะเป็นเขาเรียกว่า common และกัน จะเป็นเขาเรียกว่า skill ทั่ว ๆ ไปที่คนส่วนใหญ่จะสื่อสารกัน เพราะฉะนั้นคำศัพท์มันก็จะมี mix นะครับ สมมุติเอ่อ teacher ให้คำศัพท์คำว่า good good เนี่ยจะถือว่าเป็นเอ่อ upper intermediate ได้เหมือนกัน เพราะว่าคำว่า good เนี่ยมันสามารถใช้ได้หลาย context เราต้องใช้คำศัพท์ที่มันง่ายก่อน แต่บางครั้งเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องใช้คำคำอื่นที่นอกเหนือจากคำว่า good นะครับ เป็น synonym ของมันไป สมมติเราพูดว่า สมมตินะ You got an impressive score นะครับ You got an impressive score คำว่า impressive เนี่ยมันจะเท่ากับ good ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่า you get a good score อันนี้ easy to understand ถูกไหมครับ ทีนี้เนี่ยเราต้องมานั่ง weight ว่า differentiation หรือว่าความแตกต่างระหว่างการพูดให้ใช้คำศัพท์ที่มันแบบ advanced มากขึ้น แต่ยังคงความ easy to understand อยู่เนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าเราจะได้ บี วัน หรือว่า บี ทู โอเคไหมฮะ Let's say นะครับ สมมุติว่า teacher พูดว่า you got a good grade อันนี้เนี่ยเป็น บี วัน เพราะว่าทุกคนเข้าใจได้หมดเลย โอเคไหมครับอ่าฮะ แล้วก็ตัวที่สองเนี่ย สมมุติว่าเราบอกว่า um, I've got an impressive score นะครับ I've got an impressive score จะสังเกตว่าเรามีการใช้ tense ที่ต่างกันนะครับ แล้วก็ใช้คำศัพท์ synonym ของคำว่า good นั่นเองนะครับ เป็น impressive score ตัวนี้เนี่ยก็จะจะเป็นการเล่าว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเราใช้คำศัพท์ที่มันมากขึ้นเนี่ย เราก็จะมีโอกาสที่จะได้เป็น band หก หกจุดห้า หรือว่าถ้าเทียบตาม ซี อี เอฟ อาร์ เนี่ยก็คือเอ่อ บี ทู นะครับ บี ทู ก็คือ upper intermediate นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ point ก็คือว่าเราต้องมีการแยกให้เป็นก่อนนะครับ แยกระหว่างคำศัพท์ที่ถูกใช้ใน speaking กับคำศัพท์ที่ถูกใช้ใน writing นะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับ อย่างเช่นสมมุติเราบอกว่า it is interesting นะครับ it is interesting มันแปลว่าน่าสนใจ ถูกไหมครับ เอิ่มสมมุติเราเปลี่ยนเป็น it is fascinating อ่ะ fascinating กับ interesting เนี่ยความหมายเหมือนกัน แต่เราสังเกตว่าถ้าเราใช้คำว่า it is interesting เนี่ยมันจะเป็น easy to understand ถูกไหมครับ แต่ถ้าเราบอกว่า it is fascinating อะไรเงี้ย fascinating ก็คือสนใจเหมือนกัน น่าสนใจเหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีคำศัพท์ที่มัน range ขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดตัด แต่แต่พอเราเราคุยว่าเฮ้ยจะใช้คำศัพท์แบบไหนถึงจะได้band เจ็ดในส่วนของ speaking นะครับ ต้องเข้าใจว่าคำศัพท์ที่ใช้ใน ซี วัน บางครั้งเนี่ยพอเรามันเป็น oral อะครับ มันเป็น speaking เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราต้องใช้คำศัพท์ยากนะครับจนแบบ complicated หรือว่าซับซ้อนจนเกินไป แต่ให้เราใช้คำศัพท์ง่ายๆ แต่ว่ามันเป็น common expression นะครับ band เจ็ดเนี่ยอย่างนี้นะฮะ คือ speaking band เจ็ดเนี่ยคือสิ่งที่คนจะได้band เจ็ดคือ หนึ่ง fluency ต้องมานะครับคำศัพท์เนี่ยจะต้องเป็นคำศัพท์ในระดับ upper intermediate ขึ้นไปนะครับ อย่างเช่นคำว่า interesting impressive พวกนี้อาจจะถือว่าเป็นคำศัพท์ บี สอง นะครับ B บี วัน บี สอง แต่ว่าถ้าเราใช้ idiom ถ้าเราใช้เอ่อเขาเรียกว่า common expression สำหรับอ่าการใช้ภาษาอังกฤษ เช่น สมมติเราใช้ bring it up นะครับ หรือว่า bring it on อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยมันจะเป็น phrasal verb หรือว่า common expression อันนี้เนี่ยมันจะทำให้เราได้band เจ็ดนะครับ ประมาณนี้อ่าทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยยังเอ่อไม่สามารถที่จะใช้คำศัพท์เบอร์นั้นได้เนี่ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราต้องเริ่มจากการฝึกการใช้คำศัพท์ที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่า บี วัน บี สอง ก่อน และค่อยๆ up ขึ้นไปนะครับ จุดต่างระหว่างนะครับคำศัพท์ที่ถูกใช้ในการสอบ speaking เนี่ยเป็นอย่างนี้นะฮะ คือถ้าเราอยากได้band เจ็ดนะครับ เราต้อง remind เลยว่าเราจะต้องได้คลังคำศัพท์ที่เป็นในเรื่องของ common expression นะครับ common expression หนึ่งนะสองก็คือว่าคำศัพท์ที่เป็นในลักษณะของ phrasal verb นะครับ phrasal verb ก็จะแบ่งไปอีกเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในส่วนของ grammar phrasal verb นะครับ เพราะ phrasal verb เนี่ยมันจะเป็นคำศัพท์ที่เราอ่ามีทั้ง สองคำ มีทั้ง สาม คำ อย่างเช่นสมมติเราบอกว่าเอิ่ม come up with นะครับ come up with เนี่ยแปลว่า create พวกนี้ phrasal verb จะถูกใช้ในคำศัพท์ band เจ็ดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่า bring up หรือว่า bring into อะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางครั้งเนี่ยมันจะต้องคั่นด้วย object อย่างเช่น bring it up หรือว่า bring it into something like that นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำศัพท์เหล่านี้ phrasal verb common expression แล้วก็ตัว idiom นะครับ idiom เช่นแบบ idiom เนี่ยมันจะยากมันจะเป็น เจ็ดจุดห้าแปด พวกนี้เลยนะอย่างเช่น กรณีที่เราบอกว่าเรามีความสุข มาก ๆ นะครับ I'm in a cloud nine นะครับ อยู่ใน cloud nine สมมุติ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการใช้ idiom อันนี้เราก็สามารถใช้ไปเอ่อได้คะแนนแบบสูง ๆ ไปเลยนะครับ ไม่ว่าเป็น จุดห้าแปด แต่อย่าลืมว่าคำศัพท์ทุกคำศัพท์เนี่ย ถ้าเราไม่รู้จริง ๆ เนี่ย ก็อย่าไปใช้ เพราะฉะนั้นพยายามแนะนำให้ back into basic ก่อนนะครับ เพราะตัวเอ่อการไล่ skill เนี่ย มันจะต้องไล่ทีละ step หมายความว่าสมมุติว่าเราตอนนี้เนี่ยเรามอนิเตอร์ตัวเองเนี่ย เราอยู่ที่ระดับ band สมมุตินะ band หก หกจุดห้า แล้วเราอยากได้ band เจ็ดเนี่ย เราก็ใช้คำศัพท์ band หก หกจุดห้า ก่อน แล้วก็ค่อยมาปรับใช้